พุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมีพุทธประชอบดีให้ลูกริ่ำรวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงซวยศัตรูมหมดมวยสิ้นมรณาเปิดโลกเปิดจิตครอบจักกวานอำนาจลังภัยศาลผู้คนเมตตาเดินดงแดนใกล้ขอองาศาสดาจงช่วยคำจุน